คราบดำดำมันติดผ้า ก็ยังมีปัญญา สักออกก็ได้ อยู่ เขียนผิดแล้วอ่านดู หูว่าผิดยังลบได้หาแนวที่ ลบลอย ใจแปลกเปื้อนบ่น้อย ในอดีตมาลงฟัง หายังเด มาลบจังสิลืมนอความ จำเอ่ย วันจะเทือนเดือนผ่านพัน300 กว่าวันกลายเป็น1 ปี ปีแล้วปีเล่า อดีตเก่ามันย้ำเตือนทุกที ย้ำเพียงนิดสะกิดเพียงหน่อยย้ำบ่อยๆเหมือนใจถูกกี ความชั่วของเขาลืมหมด ใจจำตดมองว่าแต่เขา ดีเขาจากไป เกือบ2 ปีไม่หมดสักที่รอยเปื้อนที่ ใจ สาวแดงไก่แดงไก่แดงไก่หน่อยใหญ่สาวไทยยุคนี้สวยขึ้นกว่าเขาแนวหักเขาก็ยังบ่ทันหนีสาวคือมีแผลใจมันยังหักไปบ่มีใจถ้าหัวใจกันบ่ลืมบ้านเขานั้นมันมีดีขึ้นบ่หาคำตอบบ่พอบ่ทันใดหังพาย อยากควักใจออกวางไว้ตรงหน้าเอาโยนใส่ตะกร้าล้างน้ำสัก3 วันพาดูใจที่ช้ำเลือดช้ำนองล้างที่แผลผู้พองจึงเก็บใจไว้นานพอนอนหลับติดกันสัก10 วันเลิกการนอนฝันคงจะได้สบายเปื้อนที่มือเปื้อนที่หน้าพ่อหลังใดแนวมันเปื้อนที่ใจที่มันเป็นตาหน้า ลืมไปนี่คิดพอแต่เรื่องวุ่นวายโลกแบบนี้ไม่หายถึงตายจะเลือน ไป ไปใส่ที่จะเขียนเอาไปใส่ที่จะเขียนเอาไปแทนข้อก็ให้คนอ่านเรื่องว่าให้คนได้รู้ว่าเป็นมาหากบ่ลืมคนคงตื่นมาเพื่อเศร้าก็ยังคนเอาฟังปักสอนแต่ลายจะเป็นเด็กไม่น้องต้มไม้ เป็นอย่างทำลาย หัวใจน้อง
เอาตะจตุพล เจ้าของปลา สวดๆได้หวานนะครับ
ขอบคุณครับ
แฟนๆแหลกหล่องอยากเบิงสังทองหอปลาอยากเบิงตะจตุพล โทรมาจ้างบอกว่าตะอยู่บ่ขันตะบ่อยู่ผมบ่จ้าง หลายๆงานผมเลยอยากหัวโอ้ยเนาะก็ได้วางสิบ่มีตะสิบ่จ้างติบ่ดอกพออยากเบิงตะก็เลยตามมาให้อย่าลืม นะครับเบิงไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้
โอ้อีพอ
ตากลับมาแล้วเอาสวดๆให้ตาจักบาทนะครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ นี่คือตัวจริงเสียงจริง ลงไปเนี่ยเสียไปท่าตัวดำๆออกมาล่ำสู่พี่น้องฟังเพราะพี่ต้องขอกราบประทานอภัยนะครับมงหนามาบันหือหลายๆงานเพราะพี่ก็สมุจักแต่คุณเอเนาะครับคุณเอที่ติดต่อศิลปินคนไทยมาในงาน รู้สึกว่าติด2 ครั้งเนาะครับ แต่ นะครับพอวี่มาเมื่อนี้ ก็ได้ขึ้นสร้าง ได้ รู้จักกับ ท่านนายกนะครับแล้วก็ หลายๆท่านผู้นำชุมชนแต่เปิดเขียนกระดาษชิ้นนี้ขึ้นมานะครับพอวี่ต้องขอกราบประทานอภัยบ่หลูอีหลีเพราะว่าบ่ได้อยู่ในบ้านนี้ความสำเร็จนะครับความสำเร็จ ของงานนี้ คือท่านกำนันตำบลบ้านผือนายถาวรขุมทองผู้ที่อยู่เบื้องหลังพอพี่ต้องขอกราบประทานอภัยแต่ว่าถ้าหากว่าพอพี่ประกาศผิดหรือว่าจะไหนก็ตามสร้างเปิดส่งหนังสือขึ้นมานี่พอพี่ก็อ่านตามด้วยความที่เพิ่นยืนขึ้นมาถ้าบ่เว้าเพิ่นก็สิว่าพอพี่อ่านบ่ประกาศในเพิ่นนะครับเพราะว่าพอพี่เป็นคนทางอื่นนะครับผิดพลาดประการใดมือ10 นิ้วพอพี่ต้องขอกราบประทานอภัยนะครับท่านกำนันหรือว่าผู้นำทุกๆท่านนะครับหยังบ่หยังกะพี่น้องบ้านผือทุกคนเนาะรวมแรงรวมใจกันนะครับจะมีงานเกิดขึ้นในครั้งนี้ผู้อยู่เบื้องหลังเพิ่นบอกมาว่าท่านกำนัน นะครับถาวรขุมทองผู้อยู่เบื้องหลังงานนี้จังสำเร็จด้วยดีนะครับขอบคุณครับ ยืนใส่ลายอยู่นี่นะครับพระเอกศิลปินผู้ไทยบ่เบิดได้พี่น้องเพิ่นเอาคู่เหลืองมาให้หน่อย ออกมาแล้วนี่เต็มห้างอึดๆเดินก่อนสู่พี่น้องฟังปั๊บนะครับอันขาวๆอยู่นี่ก็